นิทานก้อมเรียงความรู้สึกของผู้ใหญ่บ้านเนาะ ปีนั้นลอยกระทงแล้วๆก็ยังหนาวอยู่เด้บาดนี่ ไทบ้านได้ตองแง่มือแรงมากกระดังไฟฟิงคุยกันเว้ากันแล้วเว้าถึงเลี้ยงลอยกระทงนั่นล่ะปีนั้นจัดงานประกวดนางนพมาศหมู่บ้านนั่นกะบ่แม่นสิได้ที่หนึ่งคุณวะผู้ใหญ่บ้านก็มานั่งคุยกับลูกบ้านนั่นล่ะบ้านก็ถามเป็นผู้ใดล่ะได้ที่หนึ่งน่ะพวกนางนพมาศปีนี้โอ้ยบ้านเฮานี่ล่ะได้ที่หนึ่งอ่ะนะพะนะโอ้ลูกผู้ใดล่ะฮือได้ที่หนึ่งนั่นแหมพะนะโอ้ยจักลูกผู้ใดแล้วก็ลูกหลานบ้านเฮานี่ล่ะพะนะทางพ่อใหญ่หาบบ้านโอ้ยมันก็เป็นตาได้อยู่มันก็ผู้งามผู้จบผู้กู้อยู่เห็นมันมาแต่น้อยๆผู้ตัวอีมันได้ก็เว้ากันไปแล้วมีหยังสงสัยก็ถามพ่อใหญ่บ้านนั่นล่ะพ่อใหญ่บ้านคือซื่อบื้อแต่มืองานนั่นน่ะห่วยพะนะคือว่าจังซั่นเขาให้เว้าหยังก็บ่เว้า ซื่อบื้อคักโอ้ยก็เว้าปานนั่นล่ะพะนะเออเออแม่นอยู่อันตอนพิธีกรสัมภาษณ์เจ้าน่ะแม่ เจ้าคือว่าเว้าถามตอนไหนว่าจังใดอยู่นี่โอ้ย มีถามว่า เจ้ามีความรู้สึกจังใด อ่าลูกบ้านประกวดนางนพมาศได้ที่หนึ่ง เขาให้เจ้าแสดงความรู้สึกเจ้าก็อึกอักอักอยู่เฮ้ยโอ้ยกูบ่ปากซื่อนี่ล่ะรู้สึกจังใดก็บ่ปากบ่เว้าดีอกดีใจนำลูกบ้านก็บ่ว่า พวกลูกบ้านพวกหยังก็เจ้าก็ว่านะ แทนที่สิปากสิเว้าก็บ่เว้าซื่อบื้อคักโอ้ซ้ำนี่ก็บ่กล้าแสดงออกโอ้ยมันเจ้าเป็นข่อยเจ้าก็บ่กล้าเว้าดอกโอ้ยภาษาเขาถามว่ามีความรู้สึกจังไดกับลูกบ้านในที่หนึ่งซื่อๆโอ้ยมันก็มีความรู้สึกหลายกว่านั้นพุ่นละ เจ้ามีความรู้สึกจังไดกับนางนพมาศมื้อนั้นเอามามากันนะกูอยากสิ <laughs> โอ้ยบัดสิว่าโอ้ยผู้งามตายห่ามันคักเว้ยไปนะ ไผสิว่าอยากหัวละบาดนี่ความรู้สึกเพิ่นก็ย้อนเพิ่นประกาศตอบพิธีกร